สวัสดีครับ วันนี้แว้นจะพามาวัดประดู่ในทรงธรรมกับวัดประดู่ฉิมพี แล้วว่าจะแวะอู่เรือคาเฟ่ด้วยครับ สมัยก่อนตอนมัธยมแว้นเรียนที่นี่ครับ แต่เวลาแว้นเดินทะลุขึ้นรถเมล์จะทะลุออกอีกทางหนึ่งก็คือทางด้านหลังไปเชื่อมกับวัดภาษีเจริญได้ วัดปากน้ำภาษีเจริญ อันนี้ไม่ได้มาเป็นโอ้ยนานมากหลายปีมากเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าวัดประดู่ในทรงธรรมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไปติดตามกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ข้างหน้าคือวัดประดู่ในทรงธรรม จริงๆมันเขียวเหลือง ตอนนี้มันเน้นเหลืองเลย เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวัดครับ อันนี้คือวัดประดู่ในทรงธรรม เดี๋ยวเราจะเดินไปที่อู่เรือคาเฟ่ มองไกลๆ อันนั้นจะเห็นองค์พระใหญ่วัดปากน้ำครับ นู่นเลยอยู่ตรงนู้นเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะเดินไปที่วัดปากน้ำด้วยครับ มันจะเชื่อมกันไปหมดเลยในแถวนี้ ซอยเพชรเกษม สิบห้า แยกเก้า อู่เรือคาเฟ่ เมื่อก่อนนี้จะมีคนจีนมาเยอะมาก ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนจีนหายไปเยอะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูว่า อู่เรือคาเฟ่มีอะไรบ้าง ขับรถเข้ามาจะลำบากนิดนึงครับ เพราะซอยมันเป็นซอยเล็กมาก ข้างหน้ารถไม่สามารถเข้าได้ครับ ได้แต่รถมอเตอร์ไซค์ นี่ครับ ข้างหน้าเป็นองค์พระใหญ่ ดูจากองค์พระแล้วทอดพระเนตรลงสู่เบื้องล่าง แสดงถึงความสำรวมครับ อันนี้ครับเป็นอู่ต่อเรือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ต่อเรือไม่ธรรมดานะเนี่ย มีราชรถพระมหากษัตริย์ ราชรถพระพุทธรูป นี่ครับ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าก็ ต่อเรือที่นี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่คือผลเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช อู่เรือคาเฟ่ครับ จัดเป็นสถานที่ ให้ชมองค์พระได้เลย นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ มีเรือหางยาวบริการนักท่องเที่ยว นั่งชม สองฟากทาง แล้วก็มีเรือนักท่องเที่ยว อันนี้ ดีครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพอีกที่หนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาใช้จ่ายเงิน ในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับ คิดถึงสมัยเด็กๆเลยเคยว่ายน้ำข้ามคลองที่นี่ เพื่อนต้องคอยดูอยู่ตรงนี้ แล้วแต่ละคนก็จะว่ายข้ามเพื่อไปกินกุยช่ายครับฝั่งตรงข้าม ตอนนี้ร้านขายกุยช่ายคงไม่อยู่แล้วล่ะครับ แล้วพอกินเสร็จก็ว่ายกลับเข้ามาชีวิตวัยเด็กนี่เป็นชีวิตที่สนุกมาก อันนี้ก็จัดที่นั่งเป็นสัดเป็นส่วนนั่งชมวิวได้ สบายเลยครับ เดี๋ยวไปหาซื้อ น้ำซื้ออะไรกินก่อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปต่อครับ เราจะเดินทางโดยใช้เท้านี่แหละ เดินทางไปต่อไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เด็กๆกำลังเลิกเรียนกันเลย เมื่อก่อนผมก็ใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ เลิกเรียนเสร็จก็เดินออกมา แวะบ้านเพื่อน กินก๋วยเตี๋ยว ก่อนกลับบ้าน เมื่อก่อนตรงนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดเป็นร้านค้าครับ คลิปนี้ถ้าลงไปเพื่อนๆดูนี่น่าจะจำกันได้เนี่ย พฤติกรรมในวัยเด็ก มันจะมีบางจุด จุดนี้นี่เลยครับ จุดโดดเรียน ตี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  วัดประดู่ฉิมพลีหลวงปู่โต๊ะครับวัดประดู่ฉิมพลีเป็นวัดที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้า เคยเสด็จมา ครับ นี่เมื่อก่อนครับตอนเลิกเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมเสร็จมาเตะบอลที่ที่สนามนี่แหละวัดประดู่ฉิมพลี งงเหมือนกันทำไมไม่เตะโรงเรียนตัวเองต้องมาเตะโรงเรียนข้างๆวัดประดู่ฉิมพลีนี่สำหรับนักเรียนชั้นประถมครับ ส่วนวัดประดู่ในทรงธรรมจะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมครับ สงสัยมาเตะบอลข่มเด็กมั้ง ข้างบนศาลานั่นแหละครับเป็นที่ตั้งของหลวงปู่โต๊ะครับเดี๋ยวเราจะพาไปด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายนี้ก็จะสามารถมองเห็นอีกวิวหนึ่งครับเห็นองค์พระใหญ่ของวัดปากน้ำภาษีเจริญสวยสวยครับสวย คาเฟ่มันจะอยู่ข้างๆเนี่ยครับเราก็เดินออกมาอ้อมวัดประดู่โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรมแล้วก็ค่อยมาวัดประดู่ฉิมพลีเมื่อกี้เราอยู่ตรงคาเฟ่ว่ายน้ำมาแล้วครับเมื่อก่อนตอนนี้ไม่กล้าว่ายครับดูสีน้ำแล้วน่าจะขันเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบสักการะเขาเรียกว่าหุ่นขี้ผึ้งหุ่นจำลองของหลวงปู่โต๊ะครับอยู่ข้างบนนู่นครับบนศาลาอันนี้ครับหลวงปู่โต๊ะจะมีวัตถุมงคลดังหลายรุ่นเลยอันนี้คือสถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะ คนมากราบสักการะเยอะครับนี่ครับ เป็นหุ่นขี้ผึ้งจำลอง หลวงปู่โต๊ะครับ โอเคครับหลังจากกราบสักการะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปที่วัดปากน้ำครับโดยใช้เท้านี่แหละครับเดินไปแต่ก่อนอื่นที่จะเดินเราต้องไปเอาเกลือก่อนครับ เมื่อก่อนบันไดตรงนี้เป็นบันไดไม้ตอนเข้าใจว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นบันไดปูนมีความมั่นคงแข็งแรงขึ้นเยอะ นี่ครับวิวนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งที่สวย ยิ้มค่ะ มีเรื่องเล่าอีกแล้วครับ สมัยเด็กๆผมเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม ตอนมัธยมหนึ่งก็ สมัครเป็นนักดนตรีวงดุริยางค์เพราะฉะนั้นนะผมได้เป่าทำเป็ดประเด็นคือเราต้องซ้อมทุกวันตอนกลางคืน พอซ้อมตอนคืนทุกวันเสร็จ เราก็ต้องกลับบ้านใช้สะพานนี้เป็นหลัก ประมาณสองทุ่มครับ ต้องเดินผ่านสะพานตรงนี้ทุกวัน แล้วก็จะมีไอ้กลุ่มจิโก ประมาณ สี่ห้า คนคอยดักรีดไถเงินผมทุกวัน บางวันผมจะต้องเอาเงินซ่อนในรองเท้า ซ่อนในถุงเท้า แล้วก็ไหว้มันบอกว่า โอ้ยไม่มีเงินครับ ขอเหลือแค่เนี้ยบาทสองบาท มันยังเอาอีก ต้องเหลือเงินไว้หน่อย เพราะถ้าไม่เหลือเลยมันไม่เชื่อ เพราะว่าเดี๋ยวไม่เหลือเงินขึ้นรถเมล์กลับบ้าน จนซ้อมได้ประมาณสัก สองสาม เดือน ผมก็บอกไม่ไหวแล้วเว้ย ถ้าชีวิตกูแม่งโดนมันรีดไถอย่างนี้ จิตตกแน่ เลยเป็นเหตุผลหนึ่งตัดสินใจลาออกจากวงดุริยางค์ตอนนั้นก็เลยไม่ได้เป็นนักดุริยางค์ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่เคยเป่าทำเป็ดแม้จะยังเป่าไม่ได้เต็มที่ก็ถือว่าเคยเอาปากไปแตะเป่านะครับ เดินทางกันต่อครับ พอลงจากสะพานนี้จำได้เลย เดี๋ยวเราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆตามตรอก เมื่อก่อนจะมีเป็นบ้านไม้ แต่ไม่แน่ใจว่าบ้านไม้ตอนนี้รื้อทิ้งหรือเปล่า คิดว่าไม่น่าเหลือแล้วครับ นี่ครับ เมื่อก่อนลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บสองฝ้าตรงนี้จะเป็นบ้านไม้ โอ้โห เรียบร้อยครับรื้อไปหมดแล้ว อ๋อ ยังเหลือครับ ยังเหลือ นู่นนู่น ยังเหลือหน่อยนึง โอ้โห เป็นอนุสรณ์ครับ จำได้เลย เมื่อก่อนเป็นบ้านไม้สองข้าง มันก็สวยไปอีกแบบ เป็นงานศิลปะที่ที่สวยครับ นี่ไม่น่าจะมีคนอยู่แล้วนะ ทรุดโทรมขนาดนี้ โอ้ แต่น่าจะไม่แน่ไม่แน่ เพราะว่ามีลูกกุญแจคล้องอยู่ อาจจะมีก็ได้ ต่อไปเราก็เดินมาชมพระมหาเจดีย์มหา วัชระมงคลครับ เราจะเข้าไปดูในพระมหาเจดีย์ มหาวัชระมงคลกันครับ กาลเวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างก็เปลี่ยนไป มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรารู้ว่า เปลี่ยนไปขนาดไหน นั่นก็คือการได้มาชมสถานที่ จริง ณเวลานั้นๆ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ ของวัดปากน้ำภาษีเจริญ ชั้นนี้เป็นชั้นที่สี่ที่ได้ขึ้นมาชมพระมหาเจดีย์สวยมากครับ บอกคำเดียวว่า สวยจริงๆ หลังจากที่เพื่อนๆเดินเหนื่อยแล้ว ก็สามารถมาแวะคาเฟ่ได้ครับ อยู่ตรงหน้า พระมหาเจดีย์เลยครับ ชื่อร้านกาแฟปากน้ำเพื่อการศึกษาดีครับ ทุกการซื้อกาแฟก็คือการส่งเสริมการศึกษาให้เด็กๆครับ โอเคครับ หลังจากที่กินน้ำกินท่ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางกันต่อ เดี๋ยวจะกลับไป เอารถที่วัดประดู่ในทรงธรรมนะครับ วันนี้เท่ากับว่าเราได้มาสามวัด วัดประดู่ในทรงธรรม วัดประดู่ฉิมพลี แล้วก็วัดปากน้ำภาษีเจริญ ไฮไลท์ก็อยู่ที่พระมหาเจดีย์นี่แหละครับ สวยงามมาก เดินมาทั้งทีขอเดินไปชมโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์หน่อยครับ ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตขนาดไหน โรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์จะเป็นโรงเรียนสตรีล้วนครับ พูดง่ายก็คือโรงเรียนหญิงล้วนนี่เอง นี่ครับเด็กกำลังเลิกเรียนเลย ติดกับวิว ติดกับโรงเรียนก็ถือเป็นอีกวิวหนึ่งที่มองเห็นองค์พระใหญ่ สวยครับ ทางเข้าโรงเรียนก็สวยดี เด็กมาทุกเช้าก็จะยกมือไหว้พระ ไปครับเดินทางกันต่อ โอ้มีคาเฟ่น่ารักน่ารักน้ำมะปรีดครับมะปรีดโซดามะนาวเปรี้ยวมากแต่อร่อยครับ ชื่นใจข้างในมันจะมีมะปรีดแช่อิ่ม สามารถเอาไม้จิ้มเขาให้ไม้จิ้มมันเลย จิ้มแล้วก็เอามะปรีดมาเข้าปากได้เลยโอ้อร่อยอร่อย ตอนแรกว่าจะกินบราวนี่แต่เขาขายเป็นเซตครับเซตหนึ่งสองชิ้น กินไม่หมดเสียดายเอากลับไปก็ไม่มีใครกิน กลัวอ้วนกันทั้งบ้านครับวันนี้ Waen Wae View มาแต่ไม่ได้แว้นมาครับ ขับมา แต่ไม่เป็นไรครับ แว้นมาหรือขับมาก็สามารถถ่ายวิวสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูส่วนคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ ไว้ติดตามตอนต่อไปครับ See you there. อื้อ